ฟังพี่นิพนธ์กันก่อนดีกว่าวันนี้ไม่แม่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ทำบุญอยู่ที่วัดไหนนะสวัสดีพี่นิพนธ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่นิพนธ์ช่วยด้วยดูเซตซี่
เฮ้ยช่วยไม่ได้ทุกคนต้องช่วยตัวเอง เขาเตือนมาแล้ว
ยังนึกถึงพี่นิพนธ์อยู่
เตือนมาแล้วบอกมาแล้ว
อืมเตือนแล้วเตือนแล้ว
ใช่เตือนมาแล้วไง
ค่ะ
คือพี่บอกว่ามันจบรอบแล้วเมื่อ เอ็ม เอ ซี ดี week มันตัดสัญญาณ
ค่ะ
ใช่ไหมและเมื่อเอ็ม
อืม
เอ ซี ดี Day มันตัดศูนย์แล้ว แล้ว เอ็ม เอ ซี ดี week มันตัดสัญญาณเนี่ย แสดงว่ามันจบรอบของเซตนะฮะ
ค่ะ จบรอบ
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ฝั่งเด้ง short ตลอด
ค่ะ
เออ เด้งก็ short อ่ะ
เด้ง
อย่างเมื่อสองวันก่อนเด้งเด้งก็
อืม
short เออ
ค่ะ
แต่ก็ต้อง short น้อยลงเพราะว่าระหว่างทางมันจะมีเด้งเด้งไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมีสัญญาณกลับตัวขึ้นพอนี้มันจบรอบนี้มันจบรอบใหญ่ไง
ค่ะ อืม
จบรอบใหญ่แล้วก็ต้องกลับไปดูว่าเอ้ย จริงๆมันต้องขึ้นไปผ่านเท่าไหร่ถึงจะเป็นขาขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
คือแบบนี้ก็มีโอกาสกลับไปที่เก่าที่ขึ้นมาจากไอ้แถวพันสอง แต่มันไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้เดือนนี้เดือนหน้ามันอีกหลายเดือน อันนี้ไม่ถึงว่ามองยาวๆเราก็มาดูว่าไอ้หุ้นที่ขึ้นมาเป็นขาขึ้นอ่ะเริ่มเริ่มแพ้เป็นขาลงหรือยังหลุดหรือยังอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อืม
แอดวานซ์ก็แอดวานซ์ก็หลุดแล้วใช่ไหม
อืม ค่ะ
เออไปดูกราฟก็หลุดแล้วนะครับเก้า ตัวหลักๆก็เริ่มลงแล้วฝรั่งก็ขายหุ้นหมดแล้ว
อืม ค่ะ อืม
ฝรั่งซื้อกลางเดือนสิงหา ใช่ไหมกันยาตุลา
กันยาตุลา
เออพอซื้อมาแล้วพอตุลาปั๊บ วายุภักษ์เข้านะวายุพักเข้าหุ้นขึ้นขึ้นต่อฝรั่งขายให้วายุพักหมดเลย
ค่ะ อืม อ้าว
ตอนนี้ฝรั่งขายหุ้นที่ซื้อมา เกินกว่าที่
ค่ะ
net net buy แล้วแสดงว่าฝรั่งเขาก็เลิกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ต้องไปฟังเทปย้อนๆเนี่ยที่พี่บอกฝรั่งคือใครวะ
อืม
เขาเลิกแล้วไงคือคือมันไม่ใช่ว่าวายุภักษ์มาดันหุ้นเหมือนกันว่าไอ้ฝรั่งเนี่ยมาดันหุ้นเพราะรู้ว่าจะมีวายุภักษ์มาดัน โดยมีอะไรอยู่เบื้องหลังลึกๆหรือเปล่านี้พี่ไม่รู้เพราะพี่ไม่มีข้อมูล
อืม ค่ะพี่ อ่าฮะ
เออแต่ถ้าแต่ถ้าเอาไอ้ไอ้ปปสไปตรวจทางเงินเนี่ยมันจะรู้
อืม
มันจะรู้ไงว่าใครทำอะไรนะ
ค่ะ
พี่ก็พี่ก็แค่คาดเดา
คาดเดา
นะว่าเกมเนี่ยมันจบ
อืม
อ่าเกมมันจบอ่าเกมมันจบแล้วถามว่าทำไมไม่ลงก็ต่อไปก็เข้าเกมไงคือเกมเนี่ยมันจบแล้วมันเริ่มเกมใหม่เกมใหม่คืออะไรอ่ะ วายุอ่าวายุภักษ์ไม่ขายหุ้นอยู่แล้วเราเรียกว่าวายุภักษ์ติดหุ้น
อ่ะ
ติดหุ้นก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไงเพราะมีอะไรเพราะว่า เขามีปันผลเกิน สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะจ่ายให้ให้กับ ให้กับคนผู้ถืออยู่แล้วก็จบไปใช่ไหม
ค่ะ
เพราะหุ้นแต่ละตัวมันก็จ่ายเป็นผลได้ ทั้งแบงก์เอ่ยทั้งสื่อสารเองมันก็จ่ายได้ถามว่าเป็นหุ้นดีที่สุดไหมดีที่สุดแต่วิธีการแก้ปัญหาตลาดหุ้นไม่ใช่แก้แบบนี้
อืม
ไม่ใช่ตั้งกองทุนมาซื้อมันไม่ถูก
ค่ะ อืม
เออมันพอแก้ผิดเนี่ยมันก็ต้องกลับไป ไปไป คือมันไม่ได้แก้ที่ต้นตอปัญหาไงต้นตอปัญหาก็คือ เรามีหุ้น K-shape ขาลงเยอะ สองเรามีหุ้นที่ถูก disrupt เยอะ
ค่ะ
เอ่ออันนี้มันคือต้นตอปัญหา เราถามแก้ยังไงก็ต้องปล่อยไปตามสภาพความเป็นจริงยิ่งเราทำหุ้นขึ้นไปสูงก็กลายเป็นว่าคนไทยก็ไปซื้อหุ้นสูงแล้วฝรั่งก็มาได้ผลประโยชน์ไปทุกครั้งเห็นไหมมันแก้ไม่ถูกอ่ะคุณแก้ไปฝรั่งก็ได้เงินออกไปออกไปเรื่อยๆใช่ไหม
อ่า ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ไม่ถูกละ แล้วแก้ที่โครงสร้างพื้นฐานของบริษัทได้ไหมมันก็แก้ไม่ได้อีก
ไม่ได้
ถูกป่ะ
ค่ะ
มันมันแก้ไม่ได้ไง มันก็ต้องปล่อยให้หุ้นแต่ละตัวมันไปตามพื้นฐานของมันเนี่ย
ค่ะพี่นิพนธ์
เราก็จะเราเราก็จะไม่เสียเงินไง ใช่ไหม ไม่เสียเงินไปเยอะแล้วก็ไปแก้เรื่องทำมาหากิน เรื่องที่เป็นจุดอ่อนของเรา
ค่ะ
เออแต่แต่มันทำยังไงอ่ะคนที่เกี่ยวข้องตลาดหุ้น ใช่ไหมเจ้าของหุ้น
ค่ะ
ก็มีปัญหาหุ้นกู้เขากำหนดจะต่อได้ไหมเอายังไงไม่มั่นใจตลาดไม่ดีเอาขายหุ้นไปเพื่ออะไรเพื่อมาซื้อหุ้นกู้ตัวเองอะไรเงี้ย
อืม หายอีก
ถูกป่ะ
อ๋อค่ะพี่
คือเขาต้องแก้ปัญหาบริษัทอ่ะ คือตอนนี้ทุกคนมันมีปัญหาหมดไงไอ้นักลงทุนเนี่ยแก้ปัญหาไงแค่ขายหุ้นมันทิ้งมันก็จบ
อืม
คุณยังไม่แก้เลยนึกออกไหม แค่ขายหุ้นออกไปคุณก็แก้ปัญหาของคุณเพราะสุดท้ายอ่ะ
ค่ะ อืม
สุดท้ายพี่บอกเลยนะว่าตอนปีสี่สิบต้มยำกุ้งมันไม่มีใครช่วยใครได้ไง
ต้องช่วยตัวเอง
ไม่ใช่ว่าไม่มีใครช่วยใครมันแปลว่าไม่มีใครช่วยใครได้ เพราะต่างคนก็มีปัญหาเหมือนกันหมด
อืม
ขณะนี้มันกำลังเดินไปสู่สภาพแบบนั้น
ค่ะ
แต่มันจะเดินไปแบบช้าๆไม่เหมือนต้มยำกุ้งเพราะเรามีเงินอยู่
ค่ะ
จนกว่าเงินจะหมดไงแล้วถ้าหาวิธีเจอมันก็รอด
ทั้งหมด
แต่ไม่ใช่การแก้ปัญหาแบบนี้
ค่ะ
การแก้ปัญหาของประเทศก็ไม่ใช่แก้เอาเงินไปแจกไม่ได้แก้แบบนี้
อืม
เออมันต้องแก้ที่ ปัญหาเรามีอะไรปัญหาของประเทศชาติคนไม่มีงานทำไม่มีงานทำเพราะอะไรเพราะไม่มีคุณภาพ สินค้าผลิตไม่มีอ่าไม่สามารถไปแข่งขันกับต่างประเทศได้ไม่ว่าของใครถูกไหม
ค่ะค่ะ
เออนี่มันมันเป็นปัญหาที่ต้องไปแก้ที่ที่ต้นตอซึ่งมันใช้เวลาแก้เป็นสิบถึงยี่สิบปี
อืม
เริ่มเริ่มเริ่มแก้เด็ก
ใช้
เริ่มแก้วันนี้มันก็จะมีผลในอีกห้าปีสิบปี คือการแก้ปัญหาประเทศไทยนะตอนนี้มันต้องคิดถึงรุ่นรุ่นหลานละรุ่นลูกละ
ระยะยาวมาก
เออมันไม่ได้คิดถึงตัวเองเออแต่ทุกคนพี่ว่าทุกคนมีปัญหาหมดอย่างวันก่อนพูดถึงกลุ่ม
ค่ะ
ซี พี ใช่ไหม เพราะเขามีปัญหายิ่งใหญ่มันก็ยิ่งมีปัญหาแหละถูกป่ะ
ใช่ อืม
เออแต่เขาไม่เจ๊งหรอก
ปัญหาเลยนะ
เออเขาไม่เจ๊งหรอกเออมันมันไอ้นักลงทุนก็มีปัญหานักลงทุนเนี่ยแก้ไขปัญหาง่ายสุด มีความรู้ไหม
ขายหุ้นเลย
ไม่มีความรู้หรือเปล่า
ค่ะ
อ่าถามตัวเองก่อนเป็นนักลงทุนหรือเปล่าเปล่าเป็นนักการพนันนักเก็งกำไรอยู่ต่อ เพราะผลสุดท้ายคือหมดก็ธรรมดาไง แต่ถ้าคุณเป็นนักลงทุนตลาดหุ้นไทยไม่มีหุ้นลงทุนอีกแล้ว
อืม ค่ะ
เออ มีสักตัวหนึ่งไหมมีตัวหนึ่งเขาก็ไม่ทำขึ้น
อืม
อ่ะพี่ถามหุ้นตัวหุ้นตัวหนึ่งที่พี่แนะนำ
ค่ะ
บี จี ไอ ใช่ไหม
ใช่พี่
อ่ะพี่ถามมันลงทุนได้ป่ะ มันไม่รู้
อืม
มันยังไม่รู้เลยมันมีแค่เงินเนี่ยมันยังไม่รู้อ่ะเพราะหุ้นอ่ะสุดท้ายมันต้องไปถามว่าธุรกิจที่เขาจะไปทำมันประสบความสำเร็จหรือเปล่าไง มันยังไม่รู้ไงพี่ต้องบอกมันซื้อหวยอ่ะแล้วมันขึ้นไหมมันขึ้นไงมันไม่ลงกับเขาไงมันตลกไหม
ค่ะ ขึ้น อ๋อ
เพราะนั้นเพราะนั้นเราไปซื้อวิจัยเราไม่ใช่นักลงทุน
ค่ะพี่
เราเป็นนักการพนัน
อืม
เออแล้วที่ลงทุนมาตอนนี้หมดยังขาดทุนหมดยัง ไอ้หุ้นที่ลงทุนได้มันขาดทุนหมดแล้วไง
ขึ้นหมดแล้ว
ก็แสดงว่าไม่ใช่เราผิด
อ่า
เราอยู่ในตลาดที่ผิดเพราะมันมันไม่มันไม่มีหุ้นให้มันตลาดหุ้นไทยมันไม่มีหุ้นตัวไหนที่เป็นหุ้นที่ลงทุนได้
ค่ะ อืม
บางทีคุณก็อันนี้ไงหุ้นตัวนี้ไม่ลงคุณก็ไปซื้อกันไม่รู้อ่ะหุ้นอะไรก็ไม่รู้ราคาสูงสูงไม่เห็นลงเลยอ่ะคุณรอไปแล้วกันเดี๋ยวมันก็ลงเพราะทุกคนต้องแก้ปัญหาตัวเองตอนนี้ประเทศไทยมันเหมือนกับอยู่ในใน
ค่ะ
ในอะไรอ่ะ วนไปวนมาวนไปวนมาแล้ว
อืม
ไอ้คนนี้มาก็บอกแก้ปัญหาต้องแก้แบบนี้แก้ปัญหาประเทศไทยแก้ตรงนี้ ไอ้คนนี้มาก็บอกต้องแก้แบบนี้คืออาจารย์เยอะหมอเยอะใช่ไหม
อืม
แต่หมอรู้ไหมว่า ประเทศไทยเป็นโรคอะไร โรคโรคโรคขาดความสามารถในการแข่งขัน กับโลกที่เขาพัฒนาไป เป็นโรคนี้อยู่
โลกรัก
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
เป็นโรคที่ร้ายแรงมาก
ต้องเข้า ไอ ซี ยู
เออแล้วพอบอกว่าอ่ะงั้นต้องทำแบบนี้นะทุกคนมาร่วมมือกันเดี๋ยวต้นปีกูจะเดินขบวนละ กูจะไม่เอาละมึงก็ไปแก้ไอ้นี่มึงต้องยกเลิกไอ้นี่กูจะมาเดินขบวนโรคเก่าไหมวนมาละ
มันเหมือนวนลูปเลยค่ะ
มึงต้องทำตามกู กูไม่รู้มึงทำไปทำไม
อืม
ถูกไหม
ค่ะพี่
เออ
อ้าว
ไอไอไอรัฐบาลให้โอกาสนะคนก็มีเยอะแยะเสือกไม่เอามาเป็นนายก เสือกเอาลูกมาเป็นนายกแล้วก็ไม่มีความสามารถไปกันใหญ่ไงไปกันใหญ่ไง
อื ม
เออคิดอะไรไง คิดอะไรกันนะ พี่เห็นพี่เห็นแล้วพี่ มันกระทบกับตลาดหุ้นน่ะใช่ไหม
อืม
เออแม้ว่าเขามานะเขาแก้ปัญหาได้นะก็ไม่ใช่ไม่ถือว่าตลาดหุ้นจะขึ้นนะ
ค่ะ
หรือว่าเขาแก้ปัญหาโอ้โหเก่งมากเลยแก้ปัญหาได้หมดเลยนะ
อืม
เราต้องเห็นภาพนี้ก่อนคนต้องไม่มุ่งไปแก้ปัญหาเรื่องอะไรเรื่องสังคมแก้ปัญหารัฐธรรมนูญแก้อะไรก็ปัญหา
อืม
คือไม่มุ่งไปเรื่องการเลือกตั้งอ่ะมุ่งไปที่การแก้ปัญหา
ค่ะ อืม แก้ปัญหา
แต่คราวนี้ประเทศไทยมันเลยมันเลยจุดที่จะเข้าไปแก้ปัญหาให้ประสบความสำเร็จแล้วทำให้ตลาดหุ้นฟื้นแล้วอภิพูดแบบนี้เลยนะ
ค่ะ โอ้โห
จากการศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะซึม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 เพราะนั้นนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนต้องอพยพ
อืม
ต้องอพยพเงินบางส่วนไปไปลองดูไปทำหรือ upskill เป็นฝั่ง short
อ่าเล่นเริ่มเล่นฝัก
อันนี้ทุกคนต้องแก้ปัญหาตัวเอง จำไว้ไม่มีใครช่วยแก้ให้เรา
ค่ะ
แล้วถามว่าอ่ะพี่
อืม
short ตัวไหนดิไม่ต้องเล่นเลยไม่ต้อง short เลยคุณต้องทำเองเป็น
ใช่ค่ะ
เออถ้าทำไม่เป็นไม่ต้องอยู่ในวงการนี้วงการนี้ไม่ได้การคนที่ต้องมาถาม
ค่ะ
เออถ้าถ้ายังคิดว่ายังยังไม่สามารถตัดสินใจเองได้ถูกต้องหลายๆครั้งนะถอยออกไปพี่บอกเลยวงการนี้มันยากครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้มันเป็นตอนที่ยากที่สุดแล้ว นะคือลงก็ไม่ลงซึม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 ลงเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ามันยาก
ซึมลงด้วย
มัน อย่างนี้มันทรมานแบบปีสี่สิบปีสี่สิบเนี่ยทุกคนแม่งเจ๊งหมดเว้ย
ค่ะ
อ่ะพอทุกคนเจ๊งหมดอ้าวตั้งนู่นนี่มาอ้าวลดนอดนี่ให้ลดนี่ให้อะไรให้ถูกไหม
อืมค่ะ
เพราะทุกคนเป็นเจ๊งหมดอ่ะคุณจะทำไงอ่ะคุณจะเอาอะไรกับใครอ่ะ เช็คคนนี้เด้ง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 ต่อไปมันเจ๊งทั้งวงการอ่ะถูกป่ะ
อืม ค่ะ
แต่วันนี้คุณเจ๊งคนอื่นเขาไม่เจ๊งเขายังอยู่นะ
โอ้ ไม่เหมือน
อ่าเพราะฉะนั้นคุณคุณล้มไปนะกูก็ถูกแบ็คลิสไปนะกูก็ไปไปมันจะค่อยๆลาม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 ไปเรื่อยๆ
อืม โอ้โหฟังแล้วดู
ถูกไหมอันนี้คือปัญหาปัญหาพวกนี้มันก็คือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นทั้งหมด
ค่ะ
ตลาดหุ้นเป็นตัวสะท้อนเศรษฐกิจของประเทศ
อืม
แต่พี่ก็เห็นนี่ไม่เห็นสำนึกก็ยังหุ้นเน่าๆเข้ามาในตลาดกันอยู่ทุกวันเนี่ย เข้าใหม่เนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกนะคะ
พี่บอก พี่พี่บอกเลยเอามาขายทิ้ง
พรุ่งนี้มีหุ้น
แต่เขาทำอะไร ถ้าเขาไม่สมมติว่าเขาไม่ได้เอามาขายทิ้งเขาก็เข้าเพื่อให้เขาแก้ปัญหาทางด้านการเงินและสภาพคล่องอ่ะสมมติพวกนี้มีหุ้นตัวหนึ่งเป็นเป็นหุ้นที่เข้ามาเนี่ย
ค่ะ อืม อ่า
เป็นหุ้นโรงพยาบาลใช่ไหม
ค่ะ
สมมติเขาเข้ามาเนี่ยเขาเขาเข้ามาทำไม เขาก็รู้ว่าเขาก็ต้องเจอปัญหาเหมือนกันถูกไหม
อืม
แต่การที่เขาระดมทุนได้เนี่ยอย่างน้อยเขามีสภาพคล่องจากการระดมทุนที่เข้าตลาดอ่ะ ถูกป่ะ
ค่ะ
เออแล้วพยุงหุ้นแม่งไว้วันแรกพอถูกป่ะ
ก็ใช่ค่ะ
แต่บริษัทบนตัวบริษัทอ่ะตัวโรงพยาบาลเนี่ยได้เงินไปแล้วไง
อืม
เออมันก็ประคองอยู่ได้แล้วใช่ไหม
อืม
เงินบางส่วนก็ไปชำระหนี้
ค่ะ
อ่ะที่เป็นหนี้เงินกู้อ่ะมันก็ทำให้ลดภาระเรื่องดอกเบี้ยไปอ่ะโรงพยาบาลนี้รอดแล้วไง
อ่า ค่ะ
เออบางทีเขาไม่ได้เอามาขายที่แต่เป็นวิธีการทำงานของแต่ละคนอ่ะเขาต้องเร่งทำไงเพราะเขารู้ว่าพายุจะมาเว้ยนะเขามีโอกาสที่จะเอาเรือเข้าฝั่งเขาก็เข้าฝั่งก่อนเด็ก
ค่ะ ต้องรีบ อืม
เออ
อืมเนาะทุกคน
นักลงทุนเนี่ยเข้านักลงทุนเข้าง่ายสุดฮะ
ค่ะ
ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นนักลงทุนขายหุ้นทิ้งฮะจบ แล้วมันจะขึ้นช่างมันครับ
<laughs>
อันนี้ค่อยแค่เมืองไทยนะแต่เมืองนอกเดี๋ยวก็จะตามมาเป็นระลอกครับ
ค่ะ โอ้โห
เมืองนอกในพายุลูกใหญ่กว่านี้อีกภายในเนี่ยสามสี่ปีเนี่ย
โหก็ต้องกระทบเราอีก
กระทบเราแล้วทำไงอ่ะ มันก็กระทบแหละ
อืมอ่ะพี่นี่
ตอนนี้เขาหยุดลงเขา
จ๋า
เขาหยุดขี้แตกแล้วเรายังขี้แตกต่อเลยวันนี้
เรา แล้วไม่จะไม่มีอันนี้แล้วหรอไม่รู้ว่ามันมีไหมไม่ปกติช่วงปลายปีมันจะได้ยินว่าซานต้าแรลลี่นะอะไรอย่างเงี้ยมันจะยังเกิด
ไม่มีถ้ามีมันจะขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวา ไปดูเลย
อ๋อ
มันไม่มี
ไม่มี โห
ไม่มี Windows Dressing เนี่ยไม่มีมาสี่ปีแล้วก็เป็นกองทุนเปิดมาแล้วไม่มีไม่มีกองทุนปิดไม่ต้องทำ
ไม่มี ค่ะ
Windows Dressing พูดทุกปี
ค่ะ
มันเป็นวิชาโลกแบนเนี่ยมันเป็นโลกแบนพี่บอกไอ้เรื่องพวกเนี้ย
อืม
ฟังกันมาเล่ากันมาต่อๆกันมาแล้วไม่ไปพิสูจน์
ค่ะพี่
คือสามารถมันสามารถไปพิสูจน์ได้ว่าปีที่แล้วเกิดเกิดไหม
อ่า
มันเกิดอ่ะปีต่อไปปีต่อถัดไปเกิดไหมเกิดไหมเกิดไหมคุณกลับไปย้อนดูได้เลย
อืม
เออ
ค่ะ
เขาเขาปิด ทีเฟกคุณก็หาว่าเขา Windows Dressing
อืม
เออ คุณพยายามพูดแบบโลกแบนโลกแบนโลกแบนนั่นแหละไอ้คนอื่นก็เชื่อมาถามโลกแบนป่ะเนี่ยโลกแบนป่ะ เขารู้กันมาตั้งนานแล้วว่าโลกมันกลม
ค่ะ <laughs>
เข้าใจไหม
เลยค่ะ
เข้าใจไหมไม่มีแล้วเรื่องพวกนี้แล้วบางคนก็ถามปีอ่ะอยากคำถามว่าปีหน้าตลาดหุ้นจะเป็นไง
ค่ะ เดี๋ยวนะพี่นิพนธ์
พี่พูดนะตลาดหุ้นไม่ได้ดูเป็นปีดูเป็นรอบ
เป็นรอบ
ไอ้ที่เป็นปีงบการเงินบริษัท
รอบ อืม
แต่เขามาถามไหมเห็นผู้สื่อข่าวถามปีหน้าตลาดหุ้นเป็นไงคุณจะไปรู้ได้ไงก็ไม่ว่าหุ้นไม่ได้ขึ้นตามตามวันที่หนึ่งมกราแล้วก็พีคเดือนธันวา พอใช้คำว่าปีหน้าเป็นยังไงคนเข้าใจว่าอ๋อถึงสิ้นปีเลยเหรออ้าวไหนมึงบอกว่าปีหน้าจะขึ้นอ้าวขึ้นแค่สามเดือนนี่ลงแล้วเห็นไหม
ค่ะ โดนอีก
อ่าโดนอีกไงเพราะคำถามมันผิดไงเดี๋ยวก็มาถามปีหน้าจะเป็นไงวางแผนด้วยไม่รู้ไม่ต้องวางถึงปีไอ้ตอนนี้ขายก่อนไหม
ค่ะ ขายก่อน
แล้วขายแล้วขึ้นไหมขึ้นอาจจะขึ้นแต่หุ้นเราขึ้นหรือเปล่าไง เออพี่วันนี้เป็นไง
อืม
เค ซี เอ ซี ได้ไหมไม่รู้มันยังมันยังไม่รู้
ค่ะพี่
มันถูกแต่มันไม่ใช่มันจะขึ้น มันลงมาต่ำไม่ได้ว่ามันถูกมันจะขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ไม่รู้อีก
อืมอืม
แต่ดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่อืม
ใช่ต้องใจเย็นๆนะฮะ
กินก่อนนะ
แล้วถามว่าแล้วความเป็นจริงเป็นไง คุณจะขายยังไงว่าขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ขาดทุนเยอะ
ติดมาตั้งเจ็ดแปดปีแล้วเคยชินแล้วก็ไม่ต้องขายก็ได้วะอ่ากลับไปถามรุ่นพี่พี่รุ่นพ่อที่ก็ติดหุ้นมาจากปีสี่สิบนะถามว่าวันนี้แล้วมีตัวไหนรอดไหมหรือว่าพอร์ตแม่งเป็นศูนย์หมดทุกตัว
ค่ะ
กลับไปดูไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องถามคนมีประสบการณ์
นะ ไปถามดูที่ดูเห็นหุ้นมาดีวันเนี้ย สมัยก่อนเนี่ย disrupt ไม่ได้แรงด้วยนะสมัยนี้ disrupt แรงมากนะ
อืม ค่ะพี่ต่างกันเลยนะคะ
ต่างอันตรายต่างกันเยอะมากคือ
อืม
ถ้าซื้อหุ้นไปตัวทิ้งไปเถอะถ้ามันไม่ใช่อ่ะ ทิ้งไปเถอะ
ค่ะ
เออมันมันยังไงมันก็ จะมีเงินเหลือมีร้อยเหลือห้าบาทยังดีไม่เหลือ
ก็ยังดีกว่าไม่เหลือเลยนะคะ
ใช่ใช่
อืม หุ้นเจ็ดตัวที่ ยังมีอยู่ต้องขายไหม
ก็ดูไปรายตัวดิ
เป็นรายตัว
ก็ดูไปรายตัวตัวไหนหลุดก็ขายดิ
ตัวไหนหลุดขายก่อน
ก็ขายดิเออ
ค่ะ
เออรู้เนี่ยไปเรียนมาก็บอกอยู่แล้วไง stop loss อยู่ตรงไหน ถูกไหม
ค่ะ
ก็ขายก่อน
ค่ะ
เออ
ขายก่อนอืม
ไม่ไม่หลุดก็ถือไป
ค่ะพี่
เออ
ได้เลย
เออ
<laughs> อืมหลายท่านมีคอมเมนต์งอแงได้เลยค่ะพี่นิพนธ์อ่ะประมาณนี้ละกันเนาะพี่นิพนธ์น่าจะเดิน
โอเค ครับสวัสดีครับ
อยู่ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคำแนะนำจากพี่นิพนธ์นะวันนี้